คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาทเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์ที่ 2 ของกิจกรรมแบบนี้นะครับ 7บาทของเรานะครับ กลับมาอีกครั้งครับเพื่อนๆ ดีเลยครับ แจ้งปิดปรับปรุงและ Update ในวันที่ 31 เดือน 8 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการปิดปรับปรุงตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงจนถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลาบ่ายโมงตรง เพื่อป้องกันข้อมูลของเราเสียหายด้วยนะ แล้วก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมบอกเลยว่าห่างหายไปค่อนข้างนานครับ กับ Dead Week ครับเพื่อนๆ เย้ <laughs> ก็สำหรับ 7 บาทอาทิตย์นี้นะครับ บอกเลยว่ามันเป็น Dead Week อย่างแท้จริงครับ เพราะว่าเขาก็จะมีเพิ่มกิจกรรมใหม่นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าถูกเขาหลอกนะ รู้สึกว่ามันจะไม่ได้เพิ่มทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไอ้กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัตถุดิบกับ King คลังเสบียงส่องแสงนะครับ กิจกรรมบูธต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาจริงๆนะครับเขาเขียนตรงนี้ครับ เพิ่มกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์ในร้านค้าเหรียญนะครับ คืออันบนสุดตรงนี้นะ ส่วนอันอื่นเนี่ยคืออันเดิมครับเพื่อนๆ แล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีการเปิดหอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมซีซั่นที่ 8 นะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ถ้ากิจกรรมใหม่ที่จะทำเนี่ยก็น่าจะเป็นหอคอยอันนี้แหละครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่อสู้นะครับนิดหน่อยนะที่มันจะ reset ทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ และสำหรับสงครามบอสกลุ่มอัศวิน สัตว์อสูรอาคุบุนะครับก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับในการ reset กลุ่มอัศวินครั้งถัดไปนะ ส่วนบอสเอเน็กเนี่ยก็จะถูกนำออกนะครับปรับเป็นนอกซีซั่นนะ ส่วนแพ็กเกจกับกิจกรรมที่สิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มคัดสรรเทศกาลวันหยุดฤดูร้อนนะครับหรือว่าตู้ merlin กับ elizabeth Hawk ว่ายน้ำนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น <laughs> สิ่งที่จะ Update มาในวันพรุ่งนี้เพื่อนๆก็สำหรับ Update ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีเท่านี้จริงๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ยวิ่งติด โอเคบ๊ายบายครับ เจอกัน